สวัสดีครับน้องๆครับพบกับพี่เก่งนะครับผมมา ครับมาถึงข้อที่สิบแล้วนะครับ เหลืออีกเก้าสิบวัน มา ลุยต่อครับ เขาบอกว่า เดินทางไปทางทิศเหนือสิบกิโลเมตร มา อ่ะใครวาดรูปตามเข้าไปครับ เดินทางไปทิศเหนือครับทิศเหนือก็คืออะไรเดินขึ้นข้างบนนะครับ โอเคนะ เดินขึ้นข้างบนไปสิบกิโลเมตรปึ๊บ มาไปตะวันตกตะวันตกคือทางไหน ตะวันตกทางซ้ายนะครับไปตะวันตกอีกเจ็ดนะครับโอเคนะ แล้วก็ขึ้นเหนือไปอีกสิบสี่ ก็ขึ้นขึ้นยาวไปเลยสิบสี่นะครับ และถามว่า จากจุดตรงนี้กับจุดเริ่มต้นเนี่ยห่างกันเท่าไหร่นะตะวันตกเจ็ดข้างบนสิบสี่นะครับโอเคไหม ถามว่าจากตรงนี้ถึงจุดนี้ โอเคไหมห่างกันกี่กิโลเมตรนะครับ เออบางคนก็เอาสิบบวกเจ็ดบวกสิบสี่ก็เป็นไง <laughs> ไม่ได้ยิบเบรกใจเย็นๆก่อนอย่าพึ่งนะครับไม่ได้นะไม่ใช่บวกนี้บวกนี้บวกนี้เท่ากับว่าเดินเท่านี้เมตรอย่างนี้ไม่ได้นะครับผิดนะโอเคไหม เพราะว่า เขาถามหาแบบลากเข้ามาเป็นเส้นตรงแบบนี้ครับเข้าใจไหม ระยะทางต้องคิดมาแบบเป็นเส้นตรงเนี่ยไอ้เส้นสีแดงเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ นะครับ เห็นนะ คำถามครับ น้องคิดว่าไอ้เส้นที่มันลากมาตรงเนี้ยมันแบ่งครึ่งตรงนี้กับตรงนี้ไหม มันแบ่งครึ่งไหม แบ่งหรือเปล่า ไม่แบ่งนะใครบอกแบ่ง <laughs> นะไม่ได้มันไม่ได้แบ่งนะครับเราไม่โจทย์ไม่ได้บอกเท่าไหร่ว่ามันแบ่งเราก็ต้องวิเคราะห์ครับเอ๊ะแล้วจะแบ่งไม่แบ่งครึ่งแล้วจะทำยังไง เพราะข้อนี้ต้องมีการลากเส้นเพิ่มครับ เพราะว่าทุกอย่างมันเดินไปเป็นมุมฉากเราก็อาจจะมองคล้ายๆเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ย ตรงนี้มุมฉากนะถ้าเราต่อเส้นตรงนี้มาล่ะ ตรงนี้จะยาวเท่าไหร่ครับเส้นสีแดงที่พี่พี่เก่งขีดเพิ่มมาเนี่ย นะตรงนี้เป็นสิบ แสดงว่าข้างๆตรงนี้ก็ต้องเป็นสิบเหมือนกันโอเคไหมไอ้เส้นตรงนี้ นะครับเนี่ยเราต้องมีการลากต่อเส้นเพิ่มครับ ต่อเส้นเพิ่มมา ปึ๊บ เห็นไหมลากเส้นต่อเพิ่มมาแล้วตัวนี้ก็เป็นสิบเหมือนกันแล้วตัวนี้ก็เหมือนกันครับลากเป็นต่อเส้นเพิ่มมาให้เหมือนเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตัวนี้ก็ต้องเป็นเจ็ดเหมือนกันน้องตามทันไหม เนี่ยสี่เหลี่ยมผืนผ้าตัวนี้สิบตรงนี้ก็ต้องสิบเหมือนกันนะครับตรงนี้เจ็ดตรงนี้ก็ต้องเจ็ดเหมือนกันนั่นเอง จากนั้น ก็เห็นสามเหลี่ยมมุมฉากไหมบิทากรัสมาแล้วครับปึ๊บปึ๊บเนี่ยเห็นไหม สามเหลี่ยมมุมฉากครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาทำไม <laughs> สามเหลี่ยมมุมฉากครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า แสดงว่าตรงนี้ก็จะเป็นยี่สิบสี่โอเคไหมครับเนี่ยหมวดนี้จะเป็นยี่สิบสี่แล้วตรงนี้ก็เป็นเจ็ด โอเคไหมครับ แล้วก็นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามพอดีตรง x นะครับ คราวนี้ x ตอบเท่าไหร่ครับ ก็แนะนำว่าท่องให้ได้จะดีกว่านะครับเจ็ด ยี่สิบสี่แล้วก็ยี่สิบห้าไปเลยนะครับจะดีกว่า มันจะได้ไวเวลาน้องเจสบิทาโกรัสเทคนิคลัดบิทาโกรัสดูนะ คือพี่เก่งขอให้น้องจำเลขต่อไปนี้ครับสามสี่ห้า นะครับแล้วก็ห้าสิบสองสิบสามแล้วก็แปดสิบห้าสิบเจ็ดแล้วก็เจ็ดยี่สิบสี่ยี่สิบห้าครับ นะถ้าน้องจำเลขตรงนี้ได้น้องก็จะบิทาโกรัสได้ง่ายขึ้นแล้วก็จะเร็วขึ้นด้วยนะครับ นะ ทำไมมันจะง่ายขึ้นแล้วเร็วขึ้นยังไงเช่น สมมติพี่เก่งยกตัวอย่างก่อนนะ สมมติว่าถ้าตรงนี้เป็น สิบห้าตรงนี้เป็นสิบสอง นะครับใช่ไหมพี่เก่งสามารถมองแล้วตอบตรงนี้เป็นเก้าได้เลยครับ เข้าใจไหมทำไมเป็นเก้า ก็จากที่พี่เก่งให้น้องจำเนี่ยสามสี่ห้าถ้าน้องสังเกต ถ้าห้าคูณสามได้เท่าไหร่ ได้สิบห้า สี่คูณสามตรงนี้เอาสี่ตรงนี้คูณสามก็ได้อะไรได้สิบสอง แสดงว่ามันเกิดจากเอาไอเนี่ยคูณสามเข้าไปทันไหมเอาสามสี่ห้าคูณสามเข้าไป แสดงว่าสามนี้ก็ต้องคูณสามด้วยก็จะตอบเก้านั่นเองโอเคไหม เนี่ยเป็นเทคนิคลัดบิทาโกรัสอย่างหนึ่งมันจะทำให้น้องคิดได้เร็วขึ้นครับ อีกรอบยกตัวอย่างนะครับ เช่นถ้าสมมติตรงนี้ เป็นสิบแปดตรงนี้เป็นยี่สิบสี่นะครับ สังเกตว่ามันเกิดจากเอาอันนี้คูณอะไรเข้าไป คูณหกเข้าไปสังเกตบอกไหมเนี่ยหกคูณสามได้สิบแปดนะ สี่คูณหกได้ยี่สิบสี่นะแสดงว่าห้าก็ต้องคูณอะไรด้วย ห้าก็ต้องคูณหกด้วยนั่นเองก็ตอบ สามสิบโอเคไหมเนี่ยเป็นเทคนิคลัดบิทาโกรัสอย่างหนึ่งโอเคไหมครับ นะแต่ถ้าน้องไม่ท่องน้องก็ต้องใช้สูตรบิทาโกรัสว่าไงครับข้อนี้ สูตรบิทาโกรัสก็คือ ด้านไหนยาวที่สุดครับ ด้านตรงข้ามมุมฉากจะยาวที่สุด เอาไอ้ตัวยาวที่สุดเนี่ยยกกำลังสองจะเท่ากับไอ้ตัวสั้นที่เหลือบวกกันครับกำลังสองแล้วบวกกัน เห็นไหมครับ เอาไอ้ตัวยาวกำลังสองจะเท่ากับตัวสั้นกำลังสองบวกตัวสั้นกำลังสองอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็แก้สมการธรรมดานะครับยี่สิบสี่กำลังสองก็ได้ห้าร้อยเจ็ดสิบหก บวกสี่สิบเก้าเห็นไหมครับก็จะช้านิดนึง เห็นไหม ก็จะบวกกันได้เท่าไหร่ครับ จะได้หกร้อยยี่สิบห้านะครับแล้วก็อะไรยกกำลังสองแล้วได้หกร้อยยี่สิบห้าครับ x ก็เลยตอบยี่สิบห้านั่นเองแล้วตัวนี้ตอบยี่สิบห้าครับเห็นไหมเนี่ย ถ้าแนะนำนะครับพี่เก่งก็ขอให้น้อง จำพวกนี้ให้ได้จะดีกว่าครับนะ เห็นไหมจำตรงนี้ได้แล้วมันจะไวครับ นะแล้วก็พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับคณิตศาสตร์หนึ่งร้อยข้อหนึ่งร้อยวันขอบคุณมากครับผม ครับผม